ขอบคุณครับขอบคุณได้ยินเสียงปรบมือขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำสิ่งนี้ของผมพิธีกรหนุ่มนิรันดร์เพชรศิลาพร้อมด้วยทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกๆชีวิตกับพระทางพระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายกราบสวัสดีนะครับผมสำหรับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำแล้วก็กราบขอบคุณทางทีมงานผู้จัดใหญ่ใจดีครับทีมงานพระประแดงโปรโมชั่นนำความสุขความบันเทิงหมอลำใจเกินร้อยพร้อมด้วยทีมงานระเบียบวาทศิลป์ครับผมเดินทางมามอบความสุขให้กับพี่น้องปทุมธานีนะครับผมพี่น้องกทมพี่น้องจากทุกสถานที่ที่เดินทางมาให้กำลังใจค่ำคืนวันนี้ขอบพระคุณทางเจ้าของสถานที่นะครับผมที่เอื้อเฟื้อสถานที่พร้อมด้วยพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกท่านทุกนายที่มาอำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยและที่ลืมไม่ได้กราบขอบคุณทางพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำกับเสียสละเวลาอันมีค่าเดินทางให้กำลังใจค่ำคืนวันนี้พี่น้องมีความสุขกับการรับชมทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับหากค่ำคืนนี้มีคำพูดไหนกิริยาท่าทางการแสดงไหนไม่สมความไม่เหมาะสมสิบนิ้วลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกๆชีวิตกราบประทานอภัยพี่น้องแฟนเพลงไว้ณที่ตรงนี้นี่คือความจริงใจจากลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับ ศิลปินจากเมืองตะกศิลามหาสารคามเอกลักษณ์ลำเลิศต่อกรทำนองขอนแก่นหมอลำร่วมสมัยหมอลำใจเกินร้อยปีที่เก้าโดยการนำทีมงานของพระเอกหมอลำใจเกินร้อยหัวหน้าบอยศิริชัยครับผมขึ้นมานี่รวมกับทีมงานผู้จัดใหญ่ใจดีทีมงานพระประแดงโปรโมชั่นครับนำความสุขความบันเทิงมาหาพี่น้องปทุมธานีพี่น้องกทมนะครับพี่น้องภาคระนองรีบเร่งเลยไวซื้อบัตรเข้าสู่สถานลานเพลินนะครับตอนนี้นะหมอลำใจเกินร้อยพร้อมโดยทีมงานระเบียบวาทศิลป์เริ่มทำการแสดงมอบความสุขความบันเทิงพี่น้องแล้วเครื่องดื่มเย็นๆสองฝากฟังรอบบริการพี่น้องอยู่เด้อผู้ใดที่รู้สึกว่าเจ้าของนะครับผมข้อแห่งเดินตรงไปที่บูธเครื่องดื่มของทางทีมงานพระประแดงโปรโมชั่นขอเสียงพี่น้องแฟนคลับหมอลำใจกระรอยเนี่ย ขอเสียงพี่น้องแฟนคลับทีมงานระเบียบวาทศิลป์แน่ มวลซืนน้ำกันจนหอดวินาทีสุดท้ายขอนำพาพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำเข้าสู่บรรยากาศความสุขความบันเทิงคอนเสิร์ตหมอลำใจเกินร้อยปีที่เก้าเชิญครับ